มันย้อนแสงค่ะ
ทำท่าเตรียมดิ มือขึ้นได้แล้ว เอามือขึ้น
ใคร อยากมีส่วนร่วมครับปรบมือตามจังหวะให้น้องก็ได้นะครับ หรือว่าช่วยกันนะครับ
อยู่ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน ก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม นะคะเจอกันสักหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือเปล่าหรือเปล่าคนข้างนอกก็อยากโอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือเปล่าหรือเปล่าคนข้างนอกก็อยากเจอ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ น่ารักเลยทีเดียว อ่าน่ารักครับเชิญครับ